ที่มาเล่าเนี่ยก็คือมาแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่ที่ได้ประสบความสำเร็จในการควบคุมน้ำหนักนะครับ ซึ่งจริงๆผมเองก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จมากขนาดนี้นะครับ ก็แล้วก็ค่อนข้างจะฟลุกด้วยนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าคือไม่ไม่ ตอนหลังที่เอามาเรียบเรียงเป็นลำดับเนี่ยเพราะว่าพยายามเรียบเรียงว่าเออตัวเองทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ เอ่อดีแล้วก็เป็นโดยทั่วๆไปนะครับมันอาจจะได้ผลสำหรับ บางคนบางเอ่อคือมันอาจจะไม่ได้ผลสำหรับคนที่แบบเป็นโรคเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนปกติโดยทั่วไปนะครับที่เคย ถ้าจะได้ให้ผลดีหมายความว่าในสมัยที่ยังวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆที่ยังผอมอยู่แล้วปรากฏว่าอายุเกินสามสิบแล้วเมตาบอลิซึมแย่ลงแล้วเราเริ่มอ้วนเนี่ยครับแล้วเราจะทำยังไงที่เราจะกลับมา หุ่นดีเหมือนเหมือนเดิมได้นะครับอันนี้น่าจะได้ผล ตอนนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับน้ำหนักผมตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ ซึ่งอัตราส่วนสูง ลบน้ำหนักเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าคือจริงๆค่อนข้างจะต่ำต่ำด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะจริงๆแล้ว อันนี้อันนี้นะครับก็คือน้ำหนักสมดุลเท่ากับส่วนสูงลบหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสำหรับผู้ชายนะครับส่วนผู้หญิงก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งก็ก็เป็นแบบโดยทั่วๆไปนะครับ คราวนี้ประเด็นสำคัญคือผมว่าจริงๆตอนนี้ผมอายุสามสิบเก้าปีแล้วนะครับ แต่เมื่อสามปีที่แล้วผมอายุประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยผมก็น้ำหนักประมาณแปดสิบสอง แปดสิบสาม คราวนี้ลดน้ำหนักได้อย่างไรนะครับผมก็มีหลักสามข้อเหมือนกัน หนึ่งคือเป้าหมายนะครับ สองคือควบคุม การบริโภคนะครับ สามคือการออกกำลังกายนะครับ
เอ้ามันก็พื้นๆเนี่ยก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
เออจริงๆก็พื้นๆใช่ไหมฮะแต่มันสำคัญครับจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยสำคัญถ้าเราไม่สามารถทำขั้นที่หนึ่งได้สำเร็จ อย่าไปทำขั้นที่สอง และก็อย่าไปทำขั้นที่สาม นะครับทำแต่ละขั้นให้สำเร็จก่อน ถึงจะค่าเช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมะถ้าศีลยังไม่บริสุทธิ์สมาธิก็ยังไม่เกิด สิ่งเหล่านี้เหมือนกันหมดครับผมเข้าใจว่าคนที่จะลดน้ำหนักหลายคน เริ่มที่ตรงนี้ก่อน นะครับ บางคนคือคนที่สามารถใช้การออกกำลังกายพยุงการควบคุมน้ำหนักของตัวเองได้ตลอดเพราะเขาออกกำลังกายตลอด แต่ถ้าเขาล้มป่วยขึ้นมาต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นสองเดือนผมบอกได้เลยว่าเขาอ้วนแน่ๆนะครับแต่สำหรับผมไม่นะครับเพราะว่าผมทำตามขั้นตอนที่ตามนี้แล้วนะครับ เป้าหมายเนี่ยคือจริงๆที่ผมบอกให้ฟังว่าผมค้นพบสิ่งเหล่านี้ด้วยความฟลุกเพราะว่า จริงๆตอนนั้นผมอ้วนประมาณพี่ชายผมแล้วผมเล่นฟุตบอลไม่ได้ผมชอบเล่นฟุตบอลมาก วัยรุ่นผมเคยเล่นบอลได้ดีนะครับแต่คราวนี้ ผมอยากจะกลับมาเล่นบอลใหม่ถามว่ามันสำคัญไหม มันมันเหมือนกับชีวิตสมัยเด็กๆเราเคยเล่นบอลมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยมันถึงสำคัญมากนะครับจริงๆแล้วการลดน้ำหนักเป็นแค่ทางผ่านของผมนั่นเองการเล่นบอลคือเป้าหมายที่แท้จริงของผมนะครับ มันชัดเจนมันเป็นรูปธรรมแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ไม่ผอมเนี่ยเราก็เล่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ ทุกๆคนเนี่ยครับพยายามหาเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมที่สุดถามว่ามันสำคัญไหมเรื่องเป้าหมายแน่นอนอย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นะครับ ท่านบอกว่าถ้าไม่ตรัสรู้ก็จะไม่ลุกออกจากต้นโพ นี่แหละครับเนี่ยเนี่ยคือการกำหนดเป้าหมายสำคัญมากขนาดนั้น
เป้าหมายนี่ถ้าบอกว่าอยากมีสุขภาพดีอย่างนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายไหม
มันไม่ชัดเจนมัน abstract นะครับเพราะถามว่าทำไมผมถึงต้องเน้นเพราะว่าถ้าเกิดเป้าหมายไม่ชัดเจนไม่เป็นรูปธรรมเนี่ย สิ่งเหล่านี้ขั้นสองขั้นสามเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากเป็นปีๆครับ เราเราจะไม่เน้นแบบว่ากินยาลดความอ้วนหรือออกกำลังกายสองสามเดือนผมบอกได้เลยว่าพวกที่อ้วนๆแล้วลดภายในสองสัปดาห์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมเลยนะครับแต่หมายความว่าปัญหาคือว่า เราจะทำให้มันเป็นระบบสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีทำแล้วก็ท้อนะครับแล้วก็เออ เลิกนะครับตรงเนี้ยผมจึงให้เน้นให้ ให้สำคัญที่สุดต้องทำเหมือนกับเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปในส่วนที่ว่าเราจะอยู่กับมันได้อีกนานๆนะครับ ตรงนี้สำคัญมากถ้ายังกำหนดไม่ได้ ยากครับยากเพราะนั้นผมจึงเน้นว่าให้กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนอันนี้คือสำคัญอันดับแรกนะครับ อันดับที่สองคือการควบคุมการบริโภคหรือควบคุมอาหารนั่นเองนะครับ ทุกคนรู้หมดแต่คราวนี้ผมถามว่าเออทำไมมันถึงมาก่อนออกกำลังกาย อันนี้มันเหมือนกับ อยากเป็นคนรวยเหมือนกันใช่ไหมครับ ถามโดยทั่วไปว่าคนรวยคือคนที่คนโดยส่วนใหญ่จะตอบว่าคนที่ได้เงินเยอะแต่ไม่มีใครตอบว่าคนที่ควบคุมรายจ่ายได้เลย ต้องไปถามคนรวยจริงๆแล้วจะรู้ว่าเขารวยเพราะว่าเขาจ่ายน้อยกว่าเขารับใช่ไหมครับถามว่าคนได้หนึ่งแสนบาทแต่มีรายจ่ายต่อเดือนสองแสนบาทเทียบกับคนที่มีรายได้ สองหมื่น บาทและมีรายจ่าย สองพัน บาท ในหนึ่งปีใครจะมีเงินเก็บมากกว่ากัน ฉันใดก็ฉันนั้นครับการควบคุมการบริโภคก็เหมือนกับการควบคุมรายจ่ายนั่นเองนะครับส่วนการออกกำลังกายก็คือการที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นผมถึงเน้นการควบคุมคราวนี้การควบคุมการบริโภคอาหารเนี่ยก็คือว่า ในชีวิตประจำวันเราเราจะกินอาหารโดยปกติคือสามมื้อใช่ไหมครับมื้อเช้ากลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะครับคราวนี้แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามื้อเย็นไม่ควรกินเยอะนะครับแต่อยู่ดีผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาทานมื้อเช้าแล้วก็จะไปหนักมื้อเย็น วิธีการก็คือว่าเราจะอยู่ดีเราจะลดมื้อเย็นโดยที่เราไม่หิวได้ไงเนี่ยมันต้องมีเทคนิคโดยการเพิ่มมื้อบ่ายเข้ามานะครับมื้อบ่ายอย่างเมื่อกี้ที่ที่ผมกินซาลาเปาเนี่ยนะครับนั่นแหละคือเทคนิคอย่างหนึ่งที่เรากินประมาณสักบ่ายสามถ้าอย่างผู้หญิงนะครับที่ต้องต้องควบคุมน้ำหนักมากๆอาจจะเป็นพวกผลไม้หรืออะไรต่างๆที่ที่ healthy มากกว่านี้นะครับเพื่อให้ว่ามื้อเย็นเนี่ยเราจะทานไม่เยอะนะครับถ้าถ้าสมมุติว่าอยู่ดีเราไปงดมื้อเย็นเลยโดยที่ไม่ไม่เพิ่มมื้อบ่ายเนี่ยเราก็จะหิวกลางคืนดึกๆเราก็ต้องกินอีกนะครับซึ่งซึ่งจุดนี้ไม่ดี และอย่างหนึ่งโดยทั่วไปก็จะไม่รู้หรอกว่าเออบางคนไม่กินมื้อเช้าใช่ไหมครับมันจะมีผลหมดครับคราวนี้พอคนไม่กินมื้อเช้ากันเนี่ย ก็จะไปหนักมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นซึ่งอย่างที่บอก activity ของเรามันไม่ได้เผาผลาญอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้สำคัญมากๆนะครับให้เริ่มจากการควบคุมโดยการพยายามที่จะกินมื้อเช้ามื้อกลางวันแล้วก็มีเพิ่มมื้อบ่ายบางคนอาจจะไม่ต้องใช้มื้อบ่ายก็ได้เพราะว่าสามารถที่จะลดมื้อเย็นได้แล้วขึ้นอยู่กับ activity ของแต่ละคนอันนี้ครับต้องไปศึกษากันเองจริงๆเป็นสิ่งที่คนรู้แล้วว่าต้องกินมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเป็นเวลาแต่คนโดยส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันซีเรียสขนาดไหนผมบอกได้เลยว่าซีเรียสมากๆนะครับถ้ายังทำสิ่งนี้ไม่ได้อย่าไปออกกำลังกายเลยไม่มีประโยชน์นะครับคราวนี้ เรื่องของปริมาณอาหารแล้วเราจะลดได้ยังไงนะครับเทคนิคง่ายคือทานน้ำคือไม่ไม่ใช่ให้อดแต่หมายว่าทานน้ำให้มากขึ้นนะครับทานน้ำให้มากขึ้นในมื้อนั้น ในแง่ของการมีสติด้วยมันจริงๆมันเกี่ยวข้องกันที่ว่าบางทีเรากินเพราะว่า enjoy eating เราไม่ได้กินเพราะว่าร่างกายเราต้องการจริงๆนะครับตรงจุดนี้สำคัญและที่สำคัญมากอีกอย่างนึงสำหรับคนที่อ้วนมากๆเนี่ยผมรู้เลยว่าคือเขากินจุกกินจิกกินไม่เป็นเวลาแล้วก็เวลานั่งทำงานก็จะมีของกินมาตลอดสิ่งเหล่านี้นะครับต้องงดนะฮะ ถามว่ายากไหมก็ยากนะแต่ว่าก็ต้องทำนะครับแล้วถามว่าซีเรียสไหมซีเรียสกับการออกกำลังกายซะอีกนะครับคือเรื่องกินอะไรอ้วนอ้วนผมเข้าใจว่าทุกคนรู้หมดแล้วก็นั่นก็เช่นเดียวกันยกอย่างอย่างน้ำอัดลมเนี่ยครับแต่ก่อนผมก็กินน้ำอัดลมเยอะมากนะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งคือว่าให้ซื้อน้ำใช้ถ้าอยากกินน้ำอัดลมให้ซื้อน้ำมาด้วยนะครับเพราะว่าเราจริงเราอยากกินน้ำในมื้ออาหารเนี่ยเพื่อที่ว่าหนึ่งคือกินน้ำเพื่อให้มันอิ่มหรือว่าอยากกินน้ำนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเราอยากกินน้ำอัดลมเพราะเราติดในรสชาติของมันนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ซื้อน้ำมาเลยเราก็จะกินน้ำอัดลมทั้งสองส่วนคือกินเยอะเลยอ่ะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อน้ำมาด้วยเนี่ยพอเราทานข้าวเสร็จเราดื่มน้ำ ให้เยอะก่อนจนกระทั่งเรารู้สึกอิ่มคราวนี้เราจะกินน้ำอัดลมได้น้อยแล้วเรากินเพียงแค่น้ำอัดลมพอแค่รู้รสเพราะจริงเราติดรสกับติดไอ้คาเฟอีนมันจะทำให้เรา สดชื่นขึ้นแค่นั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่จะช่วยได้จริงๆทุกคนก็รู้ว่าไม่ควรกินก็น่าจะดีกว่านะครับ
この場所から未来へ。